อยากมีสิ่งดีๆในชีวิตต้องเลิกทำแบบนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะ ปรารถนาในเรื่องของเงินสด ปรารถนาที่จะหมดหนี้หมดสิน ปรารถนาชีวิตนะคะ รวย 10 ล้าน 50 ล้าน 100 ล้าน Passive Income ไม่ต้องทำอะไรนะมีเงินเข้า ทุกคนต้องการความสะดวกสบาย ทุกคนต้องการความรักที่สดชื่น ทุกคนต้องการชีวิตที่สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นการสมหวังเรื่องธุรกิจ การเงิน การงาน หน้าที่การงาน power นะคะ อำนาจนะคะ ชื่อเสียง หรือว่าต้องการความรักสุดโรแมนติก คุณเชื่อไหมคะว่าทั้งหมดเนี้ยสามารถเกิดขึ้นได้กับคุณเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณมีได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการความสำเร็จ ถ้าคุณต้องการให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิต คุณต้องเลิกพูดว่ามันยาก คุณต้องเลิกพูดว่าฉันทำไม่ได้หรอก คุณต้องเลิกพูดว่าอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้าง โลกความเป็นจริงฉันก็ต้องลำบากลำบนลำเค็ญแบบนี้แหละ ซึ่งทั้งหมดที่คุณพูด อย่าลืมนะคะ ปากคนเรากินพริกกินเกลือนะ เผาพริกเผาเกลือแช่งกันก็ยังเชื่อว่าจะจริง การที่คุณพูดอะไรแย่ๆเกี่ยวกับตัวเองออกมาได้นั้น ก็แปลว่าสมองของคุณ ความคิดของคุณนั้นได้มีพลังงานลบคำพูดเชิงลบเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนถึง1 ล้านครั้งค่ะ คุณถึงได้มั่นอกมั่นใจพูดกับตัวเอง พูดกับคนอื่น เขียนหน้า Facebook หรือว่ากระจายพลังงานลบที่ตัวเองนั้นเป็นคนลำเค็ญให้คนอื่นรู้อย่างง่ายดาย ถึงแม้บางคนไม่ได้พูดมันออกมานั้น เขาก็จะมีอาการหม่นๆค่ะ อาการรู้สึกไม่ดีกับชีวิตเดินก้มหน้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไม่มีความหวัง เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใหม่ เลิกพูดคำแย่ๆเกี่ยวกับตัวเอง เลิกคิดสิ่งที่แย่ๆเกี่ยวกับตัวเอง และลงมือทำอย่างทรงพลัง เราเหลือเวลาบนโลกมนุษย์เนี่ยไม่รู้ว่าจะ 5 ปี แค่วันนี้ 10 ปี 20 ปี เราไม่รู้ แต่เราจะต้องใช้พลังงานวันนี้ให้คุ้มค่าที่สุด ในการที่จะพุ่งพลังไปที่ความสำเร็จ แล้วก็เลิกพูดลบกับตัวเอง เลิกคิดลบกับตัวเองนะคะ โดยการเปลี่ยนพลังคำพูดแบบใหม่ เปลี่ยนพลังความคิดแบบใหม่ ให้เป็นในเชิงสร้างสรรค์ เพราะอะไรคะถึงจะต้องคิดบวก พูดบวก ทำบวก หรือว่าจินตนาการเชิงบวกถึงชีวิตในฝัน เพราะว่าการคิดถึงตัวเองในมุมมองที่ดี คือการที่เราสร้างพลังสิริมงคลให้กับชีวิต เป็นการคิดทบทวนซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ ไม่ใช่การเพ้อฝัน ไม่ใช่การหลอกตัวเอง เมื่อคุณใส่พลังความเชื่อเข้าไปว่าคุณมีได้ คุณคู่ควร แต่มันคือการออกแบบวางแผนเป้าหมายชีวิต เพื่อไม่ให้สมองของเรานั้นเป็นสมองที่ไร้สาระ แต่มันเต็มไปด้วยความเป็นสมองร้อยล้าน เต็มไปด้วยภาพความสำเร็จของการมีบ้านใหม่ รถใหม่ ผัวใหม่ เมียใหม่ ชีวิตใหม่ แล้วคุณก็จะต้องตัดการด้อยค่าตัวเอง การด้อยค่าตัวเองคืออะไร คือการชอบพูดว่าฉันมีมันไม่ได้หรอก เขาไม่ให้ฉันมี ความเป็นจริงก็คือแบบเนี้ย หรือว่าคุณจะเอาข้ออ้างว่าสถานะอย่างนี้ หรือว่าปัญหาหยิบย่อยที่คุณบอกว่ามันจำเป็นจริงๆที่ฉันมีไม่ได้ คุณลองตัดทิ้งสิคะ โลกใบนี้มันกว้างใหญ่กว่าที่คุณคิด ศักยภาพมากมายเกิดจากการตัดสินใจของคุณ ทุบกะลาใบนั้นให้แตก แล้วออกมาเจอโลกกว้างว่าฉันมีทุกอย่างได้ อย่างไร้เหตุผล ฉันมีทุกอย่างได้อย่างไร้ขีดจำกัด ฉันเชื่อว่าฉันมีอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ ฉันเชื่อว่าชีวิตฉันสำเร็จ เพราะอะไรก็ได้ ไม่ต้องมีเหตุผลค่ะ ขอให้ได้ผลลัพธ์แค่นั้นเอง เรากำลังเปิดโอกาสให้ตัวเรานั้นสามารถที่จะทะลุกรอบกำแพงที่เราตั้งไว้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น และประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณนะคะ เปลี่ยนวิธีการคิดมาคิดบวก พูดบวกทำบวก มันก็เลยเกิดภาพความสำเร็จนะคะ ขึ้นมานั่นเอง ไอ้ภาพความสำเร็จซ้ำๆเช้ามาก็คิดถึงภาพความสำเร็จ เย็นมาก็คิดถึงภาพความสำเร็จ พูดถึงสิ่งที่คุณต้องการ ขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะบ้านเป็นอิสระแล้ว ขอบคุณนะรถเป็นอิสระแล้ว ขอบคุณนะฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะลูกเต้าลูกหลานทุกคนเป็นอภิชาตบุตรอภิชาตหลานทุกคนเนี่ยดีกับฉันหมดเลยชีวิตฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันโชคดีด้านความรัก ฉันเกิดมาพร้อมกับความโชคดี ฉันคือคนพิเศษ เนี่ยค่ะ คุณเลิกพูดว่าคุณทำไม่ได้ แล้วคุณเปลี่ยนมาสื่อสารกับสิ่งที่คุณต้องการ มันมีพลังนะคะ แล้วก็หลอนแล้วก็อินไปเลยค่ะ ให้ 100% พื้นที่ชีวิตของคุณเป็นพื้นที่แห่งความสมหวังเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณรู้สึกแย่ หดหู่เศร้า ให้คุณรู้สึกตัวเลยนะคะว่านั่นน่ะคุณไปผิดทางแล้ว แต่ถ้าคุณรู้สึกดี มีความหวัง มีกำลังใจ มีพลัง นั่นแหละค่ะ คุณมาถูกทางแล้ว ถ้าอยากเจอสิ่งดีๆในชีวิต ต้องเลิกคิดลบพูดลบทำลบกับตัวเองนะคะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตาค่ะ เพื่อชมคลิปสร้างแรงบันดาลใจดีแบบนี้นะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมล้างสมองรวยด้วยนะคะ สมองก้อนเก่าที่มันมีแต่พลังงานลบไม่ส่งเสริมให้เรารวยก้าวหน้าในด้านต่างๆนะคะ เราจะต้องมาล้างสมองรวย พื้นที่ชีวิตเราต้องมีแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินเข้า 10 ล้าน100 ล้านแบบไม่ต้องมีเหตุผลทุกทิศทาง ทุกสกุลในโลกใบนี้เลยค่ะ คุณเป็นผู้มีบุญมาก คุณเป็นผู้มีทรัพย์มาก คุณเกิดมาพร้อมกับการโชคดีด้านการเงินและทุกมิติค่ะ